รายงานสภาพอากาศพจนานุกรมหรืออะไรมากขึ้นเนี่ยครับ สมมติว่าผมพิมพ์แค่ว่าสภาพอากาศกรุงเทพ นะครับ สภาพอากาศกรุงเทพ นะตอนนี้คือ 22 องศาเซลเซียส นะครับ ฝนวันนี้มีฝนโอกาสตก 47% ความชื้น 66% ข้อมูลตรงกันไหมครับ ตรงกันใช่ไหมอย่างเงี้ยครับ คือในการเช็คง่ายสุดคือเนื่องจากพอ Google คือเขารวมข้อมูลทุกอย่างแล้วหน้าที่เราแค่พิมพ์สิ่งที่เราอยากจะรู้พอ ในการพิมพ์จะต้องขึ้นด้วยสภาพอากาศก่อน และตามด้วยชื่อเมืองหรือชื่อจังหวัดนั้นๆนะครับ สมมติผมว่า พิมพ์ไป ลำปาง เนี่ยครับ เราแค่พิมพ์หรือไปต่างประเทศก็ได้ นะครับ ก็จะขึ้นหมดพิมพ์ไปปารีส ตึง นะครับ ก็จะขึ้นมาให้อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือการเช็คสภาพอากาศ นะครับ ที่เช็ครู้เลยแล้วก็เนี่ยอุณหภูมิ โอกาสฝน ลม นะครับ แค่ขอให้ใส่ชื่อเมืองหรือว่าชื่อสถานที่เท่านั้นนะครับ ก็สามารถ search ข้อมูลหาได้เลยนะครับ แล้วก็หาข้อมูลของสิ่งเหล่านั้นได้เลย เพียงแค่ปลายนิ้วครับ สามารถวิเคราะห์ อุณหภูมิ โอกาสฝน เส้นทางทิศทางลมได้หมด นะครับ หรือ พิมพ์เป็นพจนานุกรม ทั้งไทยอังกฤษหรืออังกฤษไทยอะไรก็แล้วแต่ขึ้นหมด ยกตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างคำว่าพินทุนะครับ เรารู้จักพินทุไหมครับ เราเรียนสมัยเด็ก แป๊บนะครับ วิธีการพิมพ์ถ้าเป็นพจนานุกรมครับ จะมีเทคนิคก็คือจะต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า define นำหน้า และตามด้วยชื่อศัพท์ที่เราไม่รู้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น define พิมพ์คำที่เราต้องการจะรู้ครับ ที่อยู่ในพจนานุกรม ผมพิมพ์ไว้ define เว้นวรรคตามด้วยชื่อศัพท์ที่เราต้องการจะรู้ แล้วผมกด enter สิ่งที่จะปรากฏขึ้นก็
พินทุ
คือการแปลนั่นเองนะครับ ในการแปล ถ้าเราจะดูข้อมูลมากขึ้น อันนี้แปล default แบบไทยเป็นไทยใช่ไหมครับ พินทุก็คือหยาด หยาดฝน จุด จุดที่ใส่ไว้ใต้ตัวอักษรพวกภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ที่เป็นคำควบอะครับ หรือถ้าเรากดคลิกก็คือจะมีรายละเอียดมากขึ้น ข้อดีของ Google คือวุ้นวิเศษโดเรมอนครับ ก็คือเป็น Google Translate ที่แปลได้ทุกภาษาอยู่แล้ว เราก็สามารถเลือกภาษาได้ ในภาษาอื่นเขาจะเรียกว่าอะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถแปลงข้อมูลที่เป็นภาษาต่างๆเข้ามาได้ นะครับ ตืด นะ อันนี้ก็ลิงก์จากของที่เป็น Oxford Language นะลองดูทีละอัน ก็จะเปลี่ยนภาษาไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือในความหมายของคำว่าพินทุนั่นเอง นะครับ อันนี้คือข้อดีในการแปลภาษานั้นแปลว่า ณ ปัจจุบันคือเราไม่ต้องซื้อ Dictionary อยู่แล้วครับ เพราะว่า ทุกอย่าง Google มันกลายเป็น Dictionary ในตัวอยู่แล้ว เวลาแปลคำศัพท์อะไรก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเราจะ define บางครั้ง search บางครั้ง ถ้ามันไม่ใช่คำที่แบบเป็นคำหลักมากๆ มันก็จะไม่รู้จัก แต่ถ้าเราเพื่อให้ชัวร์พิมพ์แค่ define นำหน้า แล้วเว้นวรรคตามด้วยคำที่เราอยากจะรู้ ก็จะทำการแปลภาษาขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเราใช้ในการของที่เป็น Search Engine นะครับ หรือว่าใช้เป็น Google Translate ก็จะแปลแค่ Translate ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ ผลก็คือ Database น่าจะเป็นลักษณะก้อนเดียวกันนะครับ แต่ว่าลิงก์แค่ UI ต่างกันนะครับ อีกแบบหนึ่งคือหมวดของคณิตศาสตร์นะครับ คำนวณเป็นเครื่องคิดเลขอยู่แล้ว สมมุติว่าผมพิมพ์ นะครับ38นะครับ คูณ 999997แล้วผมกด enter อันนี้ครับ เป็นเครื่องคิดเลขอัตโนมัติที่เราสามารถใช้ Google ในการคำนวณที่เป็นเครื่องคิดเลขได้เลย คือเราแค่มีคอมเราก็ไม่ต้องมีเครื่องคิดเลขแล้วครับ หรือว่าไม่ต้องไปใช้ clock ของใน Calculate ของใน Windows ก็ได้ ใช้แค่ Google ก็จบแล้วครับ ขอแค่พิมพ์แล้วให้มันเป็น operation ในการปฏิกิริยาของการทำคณิตศาสตร์ก็พอแล้ว สิ่งที่เป็นในไฮไลท์นั้นก็คือ เฉลยการบ้านลูกได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น ตืด ยกกำลัง6บวก ขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับ เป็นสูตรคณิตศาสตร์อะไรก็ได้นะครับ ข้อดีของ Google คือเขาจะทำการพอดกราฟที่เป็นช่วงขึ้นมาให้อัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับ ในการพิมพ์ขึ้น นะครับ เป็นช่วง อันนี้ครับแบบแรกซึ่งเราลองใส่สูตร sin cos tan หรือใส่อะไรก็ได้ครับ เพิ่มเติมเข้าไป ก็คือจะทำการใส่คณิตศาสตร์ขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในของคณิตศาสตร์ได้ นะครับ ลักษณะของการพอดกราฟต่างๆนะครับ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราได้ อีกแบบหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ถัดมาก็คือการแปลงหน่วยครับ ส่วนใหญ่เราใช้กันเยอะมาก เวลาจะไปต่างประเทศหรือว่าจะขายการแลกเปลี่ยนเงินทองเนี่ยครับ ยกตัวอย่างเช่น1ดอลลาร์1ยูโรก่อนนะ1ยูโรเท่ากับกี่บาท เราแค่พิมพ์แค่นี้ครับ ขึ้นอัตโนมัติเลย นะครับ1ยูโรเท่ากับกี่บาท แต่พอเราพิมพ์เนี่ยครับ เราพิมพ์แค่ครั้งเดียวให้มันขึ้นตัวเครื่องคิดเงินขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเรากดตรงนี้ครับ จะมีสกุลเงินทั่วโลกเลย เห็นไหมครับ เราสามารถแปลงเป็นสกุลเงินอะไรก็ได้ จากอะไรไปไหนก็ได้นะครับ จะขึ้นแค่นี้ครับ ขอให้เราพิมพ์สักอย่างหนึ่งว่า 1 ยูโรเท่ากับ 1 บาท สมมติถ้าผมเปลี่ยนเป็น 9 ยูโร ก็จะคำนวณอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมแปลงค่ายูโรเลย เพราะว่าอันเนี้ยขึ้นเป็นแบบเรียลไทม์เลยครับ แล้วเราจะเล่นลงทุนเนี่ยครับ แล้วก็สามารถดูเหมือนกราฟหุ้นเลยครับ ย้อนหลังกี่ปี ลักษณะเป็นยังไง เห็นไหมครับ ในการขึ้น ก็สามารถจะ predict ได้เลยนะครับ ขึ้นแบบเป็นเรียลไทม์นะครับ สามารถลองไปปรับเล่นได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หรือจะเป็น 1 จัดพม่าเท่ากับ 0.024 บาท อันนี้ครับ หรือ 1 กีบ เราต้อง 1 บาทเท่ากับกี่กีบ เพราะว่านี่จะเป็นค่าเงินที่เล็กกว่า 1 บาทของเราก็เท่ากับ 290.79 กีบณ ปัจจุบันนะครับ เราสามารถปรับข้อมูลนะครับแล้วลองไปทำได้สำหรับแลกเปลี่ยนค่าเงินต่างประเทศพวกนี้ครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือใช้กันอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นข้อดีของ Google ที่รวมทุกอย่างให้เราเลยนะครับ ก็จะปรับได้ ส่วนใหญ่จะใช้ก็ต่อเมื่อแบบไปสกุลเงินในการชำระครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์หรือเราขายของอ่ะ เขาจะมีให้เปลี่ยนสกุลเงิน และถ้าสกุลเงินแปลงเป็นค่าไทย ถ้าแบบแล้วมันมีส่วนต่างนิดนึงอ่ะ ถ้ามันถูกกว่าการใช้ไทยอ่ะ ส่วนใหญ่เวลาผมซื้อพวกเว็บที่เป็น hosting อะครับ แล้วมันมีเว็บที่สามารถเปลี่ยนสกุลเงิน และให้เรารูดบัตรเครดิตที่เป็นสกุลเงินนั้นได้ มันก็จะลดเริ่มมันก็จะประหยัดไปประมาณ 500-600 บาท อันนี้มันเป็นช่องทางเล็กๆน้อยๆครับ อีกถัดมานะครับ ก็คือนอกจากเป็นหน่วยแล้วครับ ก็คือหุ้น หุ้นง่ายสุดในการพิมพ์ก็เนี่ยครับ AOT และกด Enter รู้หุ้นแล้วครับ แค่นั้นเอง เราไม่ต้องไปเปิดในสตรีมมิ่ง เราแค่พิมพ์คำว่า AOT ก็บอกหุ้นเรียบร้อยแล้วครับ ใน 1 วันเนี้ยหุ้นอยู่ที่เท่าไหร่ในวันนี้ ตลาดเปิด 5 วันที่ผ่านมา 1 เดือนที่ผ่านมา 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ อันนี้ครับ สามารถวิเคราะห์เบื้องต้นได้เลยนะครับของ AOT นะครับ เราจะดูอะไรก็ได้ครับ หรือถ้าไม่ AOT ก็เป็น SCG นะครับ SCC นะครับ ก็คือปูนซีเมนต์ไทย เห็นไหมครับ เราสามารถขึ้นมาได้หมดเลย โดยไม่จำเป็นต้องไปดูที่ set.or.th ก็ได้นะครับ ดูแค่ของ Google ก็บอกหุ้นให้เราแล้วนะครับ หรือจะพิมพ์คำว่า CPO อันนี้ครับ เอาแค่ CPO นะ หุ้นก็ได้ มันก็ขึ้นหมด เพราะมันเจอคำว่า CPO อันนี้ครับเป็นตัวอย่าง เบื้องต้นของการใช้ตัวการ search ของ Google ดังนั้นสังเกตเห็นว่า แค่มี Google เว็บเดียวครับ เราทำทุกอย่างได้เลยนะครับ ง่ายสุด หรือเราอยากจะดูแค่ทีมกีฬาแข่งนะครับ เราก็พิมพ์แค่ชื่อทีมฟุตบอล นะครับ สมมุติผมพิมพ์คำว่าเชลซี แล้วผมกด enter ก็ขึ้นตารางฟุตบอลมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ในปัจจุบัน ว่าจะมีกี่แมตช์ที่ต้องแข่งอะไรนะครับ เราก็สามารถดูการแข่งขันดูข่าว นะครับ ดูตารางคะแนน ดูผู้เล่น เห็นไหมครับ คือโลกปัจจุบันของการทำครับง่ายมากๆ ขอแค่พิมพ์เท่านั้น ถ้าพิมพ์ชื่อสโมสรก็ขึ้นสโมสร หรือพิมพ์สโมสรในประเทศไทยก็ได้ครับผมพิมพ์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เนี่ยครับ แล้วกด enter ก็จะขึ้นตารางแข่งของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อันนี้ครับคือพื้นฐานในการทำแล้วก็กดข้อมูลเพิ่มเติมว่า แข่งกี่แมตช์แข่งวันไหนแข่งอะไรบ้างจากข้อมูลที่มีพวกนี้ครับก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับแปลว่าปัจจุบันก็คือการ search Google ของเราครับ ก็คือ search แค่ชื่อแค่นี้ครับก็ขึ้นมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับแล้วสร้าง interface ให้เราสวยงามมาก นะครับอันนี้เป็นข้อดี นะครับ ที่เราใช้กันโดยส่วนใหญ่ นะครับ หรือนะครับ นอกจาก search ของตัวนี้แล้วก็อาจจะ search ข้อมูลชื่อคนดังอย่างเงี้ยชื่อคนดัง search ใครก็ได้ นะครับ สมมติผม search ณเดชน์ละกันครับ แค่นี้คือชื่อคนดังโดยส่วนใหญ่เขาว่า search ปุ๊บเราจะมีประวัติที่เป็นตรงนี้ขึ้นให้ auto อยู่แล้ว นะครับจะ search ใครก็ได้ครับข้อดีคือ search เป็นชื่อคนดังนะครับหรือ search เป็นซีรีส์ search เป็นละคร ทุกอย่างจะขึ้นในวิกิพีเดียที่เป็นหน้าแรกและ interface Google จะขึ้นให้แบบ อัตโนมัติหรือจะ search เป็นสถานที่อย่างเงี้ยครับวัดพระแก้ว นะ interface เขาจะสร้างมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เป็นชื่อของตรงนี้ครับ บอก location บอกเว็บไซต์บอกทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นแล้วนะครับหรือว่า รอบชมภาพยนตร์นะครับ สมมติผมพิมพ์รอบชมภาพยนตร์อย่างเงี้ยพิมพ์แค่ชื่อหนังนะครับแล้วกด enter นะครับ default ของชื่อหนังและกด enter นะครับสิ่งที่ฉลาดก็คือ Major Cineplex สาขาสามเสน หมายความว่าเขา detect ตามใกล้ location map ณปัจจุบันของเรา เห็นไหมครับอันนี้คือเวลา search เนี้ยเราแค่ search ตรงเนี้ยครับดูหนังรอบไหนเราอาจจะไม่ต้องไปเข้าแอป Major ก่อนก็ได้เข้าตรงนี้ก็ง่ายเพราะมันคือลิงก์เดียวกัน นะครับแต่ว่าก็ต้องกดเข้าไปเนี้ยข้อดีคือมันก็มีเครือหลายเครือครับในการทำเนี่ยครับโรงแต่ละโรงก็จะโชว์มาหมด ถ้าเข้าของเมเจอร์ก็จะมีแต่เมเจอร์อันนี้ครับ แล้วก็จะมีรอบฉายทั้งหมดที่อยู่ใกล้ area ของเรา นะครับว่ากี่รอบก็ว่าไปนะครับนี่ตัวอย่าง ของการ search ของตัวรอบภาพยนตร์ หรือเที่ยวบินสมมติว่าผมพิมพ์รอบเที่ยวบินครับ FD 3029 หรือ flight ที่เรารู้ flight บินต่างๆครับ เราแค่พิมพ์เที่ยวบิน ขึ้นมาแล้วครับว่ามีวันไหนถึงวันไหนอะไรยังไง เที่ยวบินนี้ออกกี่โมง terminal ที่เท่าไหร่ รู้ขนาดนั้นเลยครับ พิมพ์แค่ชื่อเที่ยวบินนะครับ สมมติเราได้เที่ยวบินของเพื่อนมา เราแค่พิมพ์ใน Google แค่เอาเลข flight เที่ยวบินนั้นน่ะ เรารู้ด้วยครับว่ายังไง ก็จะมีข้อมูลที่อัปเดต real time ตลอดนี้อัปเดตเมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้ว จากดอนเมืองไปภูเก็ตนะครับ จาก7โมง35ไปถึง9โมงเช้า อะไรเงี้ยครับ terminal 2ออกอะไรเงี้ยครับ ในแต่ละวันก็จะมีข้อมูลที่ระบุไว้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของเที่ยวบิน หรือการค้นหาโค้ดสีกรณีเราจะทำเว็บไซต์ หรือว่าทำพวก AI ที่เป็น Illustrator ในการอยากจะรู้รหัสโค้ดนะครับ เราใช้คำที่ชื่อว่า color picker อันนี้ครับ color picker แล้วเรากด enter ครับ อันนี้ครับ color picker เราก็สามารถที่จะเลือกเฉดสี รหัสตรง hex ตรงนี้เลขฐาน 16 ตรงนี้ครับ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำกราฟิกของเราได้นะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่ารหัสสีเราต้องการคืออะไร เราก็พิมพ์แค่ว่า color picker นะครับ ในการทำตัวอย่างอยู่ประมาณนี้ สิ่งสำคัญที่เป็นไฮไลท์สุด เราอยากรู้หวยครับ เราก็พิมพ์แค่หวย แล้วเรากด enter ครับ ก็ออกมาเป็นเลขที่เราชอบครับ 999997 ได้แล้วครับ 6 ล้านสวยงาม แต่ก็มีคนถูกด้วยแหละครับ นี่คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์สุด พิมพ์แค่หวยนะครับ ดังนั้นแปลว่าเราไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรแล้วนะ เราแค่พิมพ์ google.com ว่าหวย คือเขาออกในล่าสุดขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ในการทำ